ตอนนี้ก็มาตรวจเช็คระบบ ให้ลูกค้านะครับ เครื่องมีปัญหา switching ในด้าน แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มีปัญหาครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาติดตั้งให้นะครับ มาตรวจเช็คระบบ แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี น่าจะ สองร้อย กว่านะครับ มีอยู่สองชุดขนานกัน ก็รวมกันประมาณ ห้าร้อย แอมป์ครับ เดี๋ยวก็ต้องตั้งค่าใหม่ ตู้ combiner ครับ เป็นแบบนี้ เบเกอร์ครับ เอ็ม ซี ซี บี เห็นต่อกันกลับด้านแบบนี้ เกือบทุกที่เลยนะครับ ไม่รู้เป็นไงครับ ที่จริงจากแบตเตอรี่ต้องเข้าด้านบนนะครับ แล้วก็ออกด้านล่างไปเข้าอินเวอร์เตอร์ เดี๋ยวผมจะกลับด้านให้นะครับ ก็สลับกันแค่นี้ครับ ตัวหนังสือมันจะกลับด้านกัน แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต่อให้มันถูกต้อง ถ้าแบบนี้มันจะไม่ตัดนะครับ นะต่อแบบนี้ เครื่องมีปัญหาอะไรต่างๆครับ เบเกอร์มันจะไม่ตัด ตอนนี้ก็ต่อ กลับด้านของ เบเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี แล้วนะครับ จากแบตเตอรี่ต้องมาเข้าที่ ไลน์นะครับ ฝั่งไลน์ ฝั่งด้านล่างนะครับ จะเป็นโหลด โหลดก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับ เวลาโหลดช็อต เอ็ม ซี ซี บี มันต้องตัดนะครับ ถ้าต่อกลับด้านมันจะไม่ตัด อันนี้ไฟแผงนะครับ มารอแล้วนะครับ ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด โวลต์ครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ ยังไม่มีการใช้งาน อันนี้ก็เป็น เอ ซี in นะครับ นี่ก็เป็น surge ของ เอ ซี in นี่เป็นฟิวส์ของด้านแผงนะครับ surge ของด้านแผง แล้วก็เบเกอร์ของด้านแผงนะครับ เป็นเบเกอร์ ดี ซี ครับ ส่วนฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นของ เอ ซี in เป็นฟิวส์ ของ ไฟใช้งานนะครับ เป็น Sino Timer มีเบเกอร์ครับ แล้วก็มี Surge Protection ด้วยนะครับ ในฝั่ง Output Surge Protection กั้นไว้นะครับ ทั้งสามจุดเลย สีน้ำเงินนะครับ จะเป็น neutral นะครับ สีดำจะเป็นลายครับ อันนี้ก็จะเป็นมิเตอร์วัด ช่างกำลังต่อนะครับ เมื่อกี้ต่อผิดด้านนะครับ เอ ซี in อยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ เอ ซี out อยู่ด้านล่างนะครับ กี้ต่อกลับด้านกัน ดีนะครับ ยังไม่ได้ on ก่อนที่จะ จ่ายไฟแต่ละจุดนะครับ ต้องไล่ดูสายแต่ละจุดด้วยนะครับ ว่าต่อถูกต้องหรือเปล่า ไม่งั้นจะได้ส่งซ่อมนะครับ นี่ก็ เอ ที เอส เข้าด้านบนนะครับ ออกด้านล่างครับ ออกไปใช้งานครับ ตอนนี้ ใช้ไฟจากการไฟฟ้าอยู่ครับ เป็น R ครับ normal นะครับ normal เราจะใช้เป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์นะครับ normal ไฟสำรองคือไฟจากการไฟฟ้าครับ เมื่อเราติดตั้งอินเวอร์เตอร์ระบบไฮบริดแล้วนะครับ เราจะใช้ไฟจากการไฟฟ้าเป็นระบบสำรองนะครับ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์เป็นหลัก อันนี้เป็นไฟจากแผงจากระบบอินเวอร์เตอร์ครับ อันนี้เป็นไฟจากการไฟฟ้า มีเบรกเกอร์คุมไว้นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาทดสอบทีละอย่างครับ ก่อนอื่นจ่ายไฟ จากแบตเตอรี่เข้าเครื่องก่อนเลยนะครับ ดูนะครับ โอ้ เครื่องเปิดไว้นะครับ ขอปิดก่อน เครื่องรุ่นนี้นะครับ คาปามันจะตัวเล็กนะครับ แต่ค่ามันค่อนข้างจะสูง capacitor รุ่นก่อนๆนะครับ มันจะตัวเล็กแต่เบอร์มันสูงครับ
อันนี้มันมีบั๊กอะ
ถ้าแบบนี้แปลว่าแบตเตอรี่ เข้าเครื่องได้แล้วนะครับ หน้าจอขึ้น เดี๋ยวรอมันดับแป๊บนึงครับ เสียบก้นนั่นเลย
เสียบได้เลยอ่ะ
มันต้องมีน็อต น็อตยึดตัว
มันคำเนี่ย
เทน็อตนี้ก่อนก่อน มันมี Wi-Fi ด้วยครับ โอเคลืมปิดสวิตช์ power ครับ จ่ายแบตเตอรี่เข้า เครื่องทำงานเลย ตอนนี้ BMS แต่ละตัวนะครับ ตั้งการชาร์จไว้ที่ ห้าสิบ แอมป์ discharge ไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ต่อลูกนะครับ การตั้งค่าก็ต้องหารสองนะครับ อย่างแบตเตอรี่ ห้าร้อย แอมป์นะครับ ก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง ก็อยู่ที่ สามสิบ ครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ตั้งได้สูงสุดที่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้แบตเข้าเครื่องแล้วครับ ผมจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ จากแผงคือด้านบนครับ จ่ายเข้ามา อ่า ก่อนหน้านั้นนะครับ switching ของด้านแผงโซลาร์เซลล์มันเสียครับ ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟจากแผงมาที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวต้องมีการชาร์จนะครับ สวิตช์ power ผมยังไม่ได้เปิด ตั้งค่าใหม่นะครับ ตั้งชาร์จได้จนถึง เจ็ดสิบ แอมป์ครับ ตั้งใหม่นะครับ พัดลมทำงาน ตัดไปใช้การไฟฟ้านะครับที่ สี่สิบแปด โวลต์ครับ กลับมาใช้แบตที่ ห้าสิบสี่ ตอนนี้แบตมีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ มันจะยังบายพาสอยู่ เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ เมนูนี้นะครับ เมนูที่ สิบเก้า นะครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับ แล้วก็วนลอยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า อันนี้ต่ำตัดชัตดาวน์นะครับ นี่ตั้ง เป็นขนานเครื่องนะครับ ตั้งใช้เครื่องเดียวๆก็ตั้งเป็นซิงเกิลครับ ตอนนี้มีการชาร์จแล้วนะครับ เหมือนกับว่า BMS จะตัดนะครับ เห็นว่าเด้งมาเป็นโวลต์ลอยเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ พอดีใช้มือถือเครื่องนี้ ในการถ่ายภาพนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้มือถือเครื่องนี้ดู BMS นะครับ ว่ามันตัด ทำไมถึงตัดนะครับ เป็นโวลต์ลอยขึ้นมาเลย สรุปนะครับ เมื่อกี้ ผลปรากฏว่า BMS ตัวนี้ตัด BMS ตัวนั้นไม่ตัดนะครับ ในขณะที่มันขนานกันอยู่ สันนิษฐานว่าอยู่ที่ระยะทางของสายนะครับ แล้วก็สาย มันเป็นทองแดงแท้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ลองแกะดูนี้ มันอ่อนๆนะครับ มันอ่อนๆ แล้วเบาๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแก้ใหม่นะครับ โดยการ ย้ายเบรกเกอร์มาไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ต่อสายแบตเตอรี่ให้เท่ากันเลยครับ แล้วก็ไปขนานกันที่ ใต้เบรกเกอร์เลยนะครับ ต่อมาขนานกันตรงนี้ BMS ตัดตัวเดียวนะครับ แต่เครื่องไม่เห็นเลย ครับเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ฝนตก ต่อใหม่นะครับ ย้าย เบรกเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี ของแบตเตอรี่มาฝั่งกลางนะครับ แล้วก็ต่อสายแบตเตอรี่ให้เท่ากันเลยนะครับ ทั้งสองชุด แล้วก็เปลี่ยนเบรกเกอร์ เอ็ม ซี ซี บี ใหม่นะครับ ลูกค้ามีไว้ให้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ เดี๋ยวผมจะเปิดใหม่นะครับ เบรกเกอร์อย่างที่บอกนะครับ เข้าด้านไลน์นะครับ แล้วก็ ต่อจากโหลดนะครับ ไปใช้กับอินเวอร์เตอร์มันมีบอกนะครับ เปิดเบรกเกอร์ จากนั้นนะครับมันจะเปิดสวิตช์ power ครับ ก่อนหน้านั้นมันตัดนะครับตอนนี้ เราดูใหม่ อ่าแบบนี้ไม่ตัดแล้วนะครับ เราดูมีไฟออกหรือเปล่า เปิดสวิตช์ power อยู่นะครับ มันก็ตก
ไฟแผงจะมาไหม
เอาละตอนนี้มีไฟออกนะครับที่ สองร้อยสามสิบโวลต์ครับผมจะจ่ายไฟแผงเข้าเครื่องครับ ตั้งชาร์จไว้ที่เจ็ดสิบแอมป์เหมือนเดิม
มาก่อน ฝนตกมันจะมีไหม
จากแผงมาที่สามร้อยแปดสิบเก้าโวลต์นะครับ มีชาร์จอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม แอมป์ลองดูนะครับขึ้นมาแล้ว หนึ่งจุดห้า สาม แอมป์ สี่ แอมป์ หก แอมป์ อ่า น่าจะได้ครับตอนนี้ มีลูกศรชี้ลงที่แบตนะครับ หกจุดแปด แอมป์ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ ฝนตก แต่ก็มีแสงอยู่ ถ้าแบบนี้เราจะไม่รู้นะครับว่า BMS จะตัดอยู่หรือเปล่านะครับ ต้องลองเอาไฟฟ้าชาร์จดูนะครับ ผมจะจ่ายไฟฟ้าเข้าเครื่องนะครับ มีไฟฟ้าเข้าเครื่องนะครับสัญลักษณ์รูปปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ชาร์จที่ เจ็ด แอมป์ เก้า แอมป์ เจ็ดจุดเก้า นะครับ ถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับก็คือจ่ายไฟเข้าชิโนไทเมอร์และชิโนไทเมอร์จ่ายเข้าบ้านนะครับ โดยผ่าน เอ ที เอส ถ้าเปิดจุดนี้นะครับถ้าต่อถูกต้อง เอ ที เอส ต้องสลับมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับ ผมจะจ่ายเข้ามานะครับ ชิโนไทเมอร์จะถอยหลังนะครับอตอนนี้สลับเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ กินกระแส จากแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ หนึ่งจุดสอง แอมป์ โหลดใช้งาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แบบนี้ไม่เหลือชาร์จแน่นะครับ เนื่องจากว่าไฟแผงไม่มี เดี๋ยวขอสลับเข้าไฟบ้านเหมือนเดิมก่อนนะครับ ผมจะตัดไฟในด้านอินเวอร์เตอร์ครับ ตัดก็สลับเข้าไฟจากการไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ ทางการไฟฟ้าว่ายังไงนะครับเนื่องจากว่าเรามีไฟจากการไฟฟ้ามาสำรองนะครับที่ เอ ที เอส เฉยๆนะครับ ไม่ได้ต่อขนานเครื่องแต่ยังได้นะครับเนื่องจากว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้มันเป็น off grid ไม่ใช่เป็น on grid on ก็คือต้องขนานกับ การไฟฟ้าเลยนะครับ on grid ถึงจะทำงาน แต่ off grid นะครับไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเครื่องก็ทำงานนะครับเนื่องจากว่ามีไฟจาก แบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีไฟจากการไฟฟ้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ ปิดไฟจากการไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับปิดไฟจากการไฟฟ้า ก็ยังมีไฟใช้อยู่นะครับภายในบ้าน ถ้าจ่ายเข้าบ้าน เอ ที เอส ก็สลับไปใช้งานเลยนะครับ ผมตั้งชาร์จไว้ที่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้มันไม่มีแดดนะครับ ผมจะใช้ไฟ จากการไฟฟ้านะครับ ทดลองชาร์จดู ที่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมใช้ไฟจากการไฟฟ้าชาร์จนะครับ อ่า เดี๋ยวต้องตั้งเมนูที่ สิบหก นะครับ ใช้ไฟจากการไฟฟ้าชาร์จด้วยครับ ลองตั้งเป็นไฟฟ้าเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เมนูที่ ตัดไปแล้วนะครับ ได้ยินเสียงรีเลย์ ตั้งเป็น เอส เอ็ม ยู นะครับ เห็นว่ามีไฟจากการไฟฟ้านะครับ บายพาสจ่ายให้โหลดนะครับ แล้วก็มีไฟจากการไฟฟ้าชี้เข้าเครื่องแล้วก็ชาร์จลงแบตนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าการชาร์จขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าสิบหก ห้าสิบเก้า ตั้งไว้ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ นี่ชาร์จแล้ว เจ็ดสิบ แอมป์ มาดูกันนะครับ ว่ามันจะตัดหรือเปล่า กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ห้าร้อย แอมป์นะครับ ตั้งชาร์จได้ที่ เจ็ดสิบ แอมป์ มันจะเฉลี่ยกันนะครับ เฉลี่ยกันละ สามสิบห้า แอมป์นะครับ อันนี้ สามสิบห้า อันนั้นก็ สามสิบห้า นะครับ แบตสองชุด ชุดละ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ ครับ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ แบ่งกันชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ขึ้นมาแล้วนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด ไปจากแผงมานิดเดียวนะครับ นี่ชาร์จเต็มที่ เจ็ดสิบ แอมป์ แบบนี้แบตเตอรี่ไม่ตัดแล้วนะครับ ก็อยู่ที่ความเข้าใจนะครับ ในการต่อใช้งาน เดิมจะใช้แบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ มาพ่วงกับแบตชุดนี้ ซึ่งระยะทางนะครับ จากอินเวอร์เตอร์ผ่านเบรกเกอร์มาเข้าแบตชุดนี้ก่อนนะครับ จากแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับพ่วงสายไปหาแบตชุดนี้อีกนะครับ ระยะทางมันค่อนข้างไกลนะครับ ตอนนี้เราใช้วิธีการเฉลี่ยกันนะครับ จากสายแบตเตอรี่ที่เครื่องนะครับ แล้วก็มาแยกที่สายแบต จากแบตนี้นะครับ ไปขั้วบวกกับขั้วลบทั้งสองตู้เท่ากันเลยนะครับ วัดระยะทาง สายแบตต้องเท่ากันนะครับ ขนาดเท่ากัน ยาวเท่ากัน ไม่งั้นการชาร์จจะผิดปกตินะครับ ตอนนี้ก็ชาร์จไฟนิ่งแล้วนะครับ ดูนะฮะ ชาร์จที่ เจ็ดสิบ แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันกลับไปในโหมดที่เราใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ตั้งเป็นโหมด เอส บี ยู นะครับ การไฟฟ้า ชาร์จไว้ สักห้าสิบครับ นะ มันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรา ตั้งค่าชาร์จจากแผงอย่างเดียวครับ อันนี้มันใช้ทั้งไฟฟ้านะครับ แล้วก็การไฟฟ้าชาร์จนะครับ ผมจะตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ตอนนี้มันจะตัดไฟ การชาร์จนะครับ จากการไฟฟ้าออกไปแล้วนะครับ ใช้ไฟแผงชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ยังไม่ถึงค่าที่เราตั้งไว้ในเมนูที่ สิบสาม นะครับ มันก็จะยังบายพาสอยู่แบบนี้ เดี๋ยวถ้าแรงดันแบตเตอรี่ถึงในเมนูที่ สิบสาม นะครับ มันก็จะตัดไฟจากการไฟฟ้าออกครับ มาใช้แบตเตอรี่และแผงในช่วงกลางวันนะครับ เครื่องนี้นะครับ เมนูมันจะไม่เหมือนเครื่องอื่นนะครับ อ่า อยู่ที่เมนู สิบสอง อยู่นะครับ เมนู สิบสอง ตัดไปใช้การไฟฟ้านะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับ ตอนนี้แบตมีที่ ห้าสิบเอ็ด ถ้าแบตมีการชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ถึง ห้าสิบสี่ มันจะตัดไฟจากการไฟฟ้าออกเลยครับ ตอนนี้มันจะยังบายพาสอยู่แบบนี้ครับ ไม่มีแดดนะครับ แต่ก็ยังมีชาร์จอยู่ที่ เก้า แอมป์ แบตเตอรี่ ห้าร้อย แอมป์นะครับ จะใช้เวลาการชาร์จนานอยู่นะครับ แล้วก็ discharge ก็จะนานเหมือนกันนะครับ การชาร์จใช้เวลานาน การนำแบตไปใช้ก็จะนานอยู่ครับ เอาละเรียบร้อยครับเครื่องนี้ แล้วก็การติดตั้งระบบชุดนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม